สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวัน พุธที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยหลังเกม ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก รอบ แปด ทีมสุดท้ายเลกสองนะครับ ก็เชลซีก็วันนี้ ไปโดนพลาดท่านะครับ ในท้ายเกมเลยครับ ก็โดนลูกยิง overhead kick ของ ทาง เมดี้ ทาเรมี่นะครับ ในช่วงนาที เก้าสิบบวกสอง นะครับ ก็ เชลซีแพ้ไปนะครับ ศูนย์ต่อหนึ่ง แต่ว่าประตูรวมก็ยังเข้ารอบ รองชนะเลิศต่อไปครับ ด้วยประตูรวม สองต่อหนึ่ง นะครับผม วันนี้เชลซีเกือบจะ perfect ทุกอย่างแล้วครับ แต่ว่ามาโดนมาเหม่อเนี่ยครับ ลูกนี้เลยครับที่ทางปอร์โต้ overhead kick อย่างสวยงามยิงเข้าไปเลยครับ ผู้บรรยายพูดเปรียบเทียบเหมือนกับลูกยิงของคริสเตียโนโรนัลโดหรือแกเรตเบลเลยครับ ที่ยิงลิเวอร์พูลอะไรเงี้ย แล้วก็ที่โรนัลโดยิงยูเวนตุสอะไรเงี้ย overhead kick สวยงามมากๆเลยครับ ก็เหมือนจะไม่มีอะไรครับ แต่ว่า คือ ทางขวาเขาโล่งนะครับ ทางขวาของทางปอร์โต้เนี่ย ไอ้จังหวะที่ได้ประตูเนี่ยมันโล่งแล้วเปิดเข้ามาแล้ว ในกรอบเขตโทษเนี่ยเชลซีถอยหลังไปเยอะนะครับ คือเปิดย้อนกลับมานิดนึงมันเลยทำให้แบบแนวรับเชลซีตั้งตั้งโซนรับลึกไปนิดนึง แล้วก็โดนทาง เมดี้ ตาเลมี่ยิง overhead kick ด้วยขวาเข้าไปอย่างสวยงามเลยครับ เมนดี้ได้แต่มองครับ ใช้ตา เซฟเอาแล้วนะครับ แต่มันเซฟไม่ได้ครับ ยิงไปย้อนไปอีกเสาหนึ่งนะครับ เปิดมาจากทางขวา เสาไกลทางซ้ายแต่ยิงสวนไปทางขวานะครับ ผมก็ เป็นประตูเดียวในเกมนี้ทั้งหมดครับ ก็รูปเกมต่างๆ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็แบบว่า ก็ ปอร์โต้บุกฝ่ายเดียว เชลซีก็ตั้งรับคล้ายๆแบบทำหน้าที่แบบ ทำหน้าที่ของตัวเองครับ คือเล่นรักษาสกอร์เล่นเกมรับเล่นอย่างอดทนของบอลน้อยมากนะครับ เชลซีโอกาสยิงพอมีแต่ทำไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยดูสถิติในภายหลังนะครับ วันนี้โทเคิลเนี่ยจัดทีมมาคือก่อนเกมเนี่ยทางมาเตโอโควาซิชมีอาการบาดเจ็บนะครับ ก็เลย ไม่ได้ส่งลงนะครับผมเหมือนมีอาการบาดเจ็บนะครับ คือวันนี้ไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองเลยนะครับ ก็อาจจะเจ็บ ระหว่างช่วงซ้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าคริสเตนเซนมีชื่อนะครับ แต่เป็นเป็นแค่ตัวสำรองนะครับ ผมวันนี้ รายชื่อจัดมานะครับ ก็เนี่ยประมาณนี้นะครับทูเคิลจัดมาก็ สาม สี่ สอง หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ เมนดี้ผู้รักษาประตูครับ อัสปริเวตแนวรับมีอัสปริเวต้าซิวา รูดิเกอร์นะครับแดนกลางมีเบนชิเวล จอร์จินโย กองเต้ แล้วก็ลิสเจมนะครับ แนวรุกสองคนก็เมสันเมาส์ คริสเตียนพูลิสิตหน้าเป้าเป็นคายฮาวเวิร์ดเป็น false nine ไปนะครับวันนี้ คือรูปเกมมัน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 หน้าเดียวเลยครับ ก็คือ รูปเกมโดยรวมคือปอร์โต้บุกสายเชลซีอย่างเดียวเลย ส่วนทางเชลซีตั้งรับรอจังหวะผิดพลาดของปอร์โต้แล้วก็ตัดบอลแล้วก็พยายามบุกเอาประตูอะไรเงี้ยนะครับ บุกบุกสวนขึ้นไปแบบเนี้ยนะครับ คือพยายามจะเอาประตูอะไรมาเนี่ย ใช้ความผิดพลาดของ เอฟ ซี ปอร์โต้เองนะครับ แบบฉกแล้วก็จะพยายามหาจังหวะทำประตูแต่ว่ามันทำไม่ได้นะครับผม ก็คือ เล่นไปครึ่งแรกประมาณนี้เลยครับคือเชลซี จุดดีของเชลซีวันนี้คือคือแบบจังหวะอย่าง พูลิสิตกับทางจอร์จินโญ่เรียกฟาวอะไรเงี้ยคือวันเนี้ย คนที่ทำผลงานได้ดีอย่างพูลิสิตจอร์จินโญ่นะครับสองคนเนี้ยก็แบบ อ่าจอร์จินโญ่จะเรียกฟาวนะแล้วส่วนพูลิสิตเนี่ยก็คือ คือพยายามเลี้ยงกินตัวแล้วคือมันเป็นนักเตะที่ทาง เอฟ ซี ปอร์โต้เนี่ยเขาอ่า รำคาญนิดนึงอ่ะนะครับผมก็คือ ต้องพยายามตัดฟาวไม่ให้พูลิสิตลากไปอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวหลังเกมก็เดี๋ยวค่อยทยอยมานะสำหรับสถิติต่างๆค่อยว่ากันนะครับผม นะครับสควอก้าเขาให้มานะครับก็คือวันเนี้ยคริสเตียนพูลิสิตเขาเรียกฟาวไปทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งในเกมเลยนะครับ แต่วันนี้คือถ้าถ้าแบบสกอร์มัน ศูนย์ศูนย์ จบไปด้วยสกอร์นี้มันก็อาจจะ perfect กว่านี้นะแต่ว่ามันมาเสียสมาธิจังหวะช่วงทดเวลาบาดเจ็บพอดีนะครับแล้วก็ต้องชื่นชมที่เขายิงดีมากนะครับ overhead kick ลูกนั้นเข้าไปก็เลย อ่าเป็นประตูของปอร์โต้ยิงคล้ายๆเหมือนยิงปลอบใจเพราะว่ามันเหลือเวลาประมาณนาทีกว่าๆมันก็ไม่น่าจะทันแล้วนะเขาต้องยิงสองประตู นะครับหรือว่ายิงประตูนึงก็เพื่ออ่า เพื่อ ให้ต่อเวลาพิเศษเพื่อสกอร์มันเท่ากันอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะหลังเกมมันมีอะไรเกร็ดน่าสนใจเยอะนะครับ อีกคู่หนึ่งก็ถึงแม้บาเยิร์นก็ชนะเหมือนกันครับสกอร์เหมือนกันเลยครับวันนี้คือทีมเยือนชนะทั้งคู่แต่ ไม่สามารถผ่านเข้ารอบได้ทั้งคู่เลยครับคือเจ้าบ้านเขาผ่านเข้ารอบทั้งคู่หมดทั้งเปแอสเชแล้วก็เชลซีนะครับผม นะครับ โอ้โหวันนี้ คือถ้า Man of the Match เลือกนะครับถ้าคือถ้าไม่เอาประตูสุดสวยลูกวันนี้ก็คือทางเชลซีนะก็คือคริสเตียนพูลิสิตครับให้ Man of the Match ไปเลยนะครับผมวันนี้ ไอ้ลูกตัดฟาวอะไรแบบนี้ครับมันทำให้ เอฟ ซี ปอร์โต้เขารำคาญนะครับมันคือกำลังแบบตัวเองกำลังจะบุกขึ้นไปแต่เนี่ยมันติดพอเชลซีตัดได้แล้วบอลมาถึงเท้าคริสเตียนพูลิสิต มันแย่งบอลไม่ได้ครับแล้วก็ต้องตัดฟาวนะครับมันเลยทำให้เสียเวลาไปนะครับผมมันก็เลยทำให้แบบเกิดความรำคาญอ่ะนะครับผม คือสีหน้าและนักเตะ เอฟ ซี ปอร์โต้รวมรวมถึง ทางโค้ชของปอร์โต้ด้วยนะคอนเซนเซานะ เขาหัวเสียเหมือนกันนะครับผม คือจังหวะบางที ทีมเชลซีตัดฟาวแต่ไม่ได้โดนใบเหลืองคือเหมือนตัดฟาวเท่าที่ทำได้คือแบบไม่ได้ จังหวะจ่าแจ้งที่แบบว่าโดนใบเหลืองอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นครับแต่ว่าคือเชลซี ใช้ ความแบบทำให้นักเตะปอร์โต้มันรำคาญนะครับผมเล่นแย่ๆไปเฉยๆนะครับผมประกบติดๆไว้แล้วก็ทำให้ เอฟ ซี ทางนักเตะของปอร์โต้เขาเล่นลำบากนะครับผม โอเคเราดูสถิตินิดนึงนะครับ เนี่ยครับสถิติออกมาที่ทางเว็บยูฟ่าเขาออกมานะครับ คือวันนี้เชลซียิง เออยิงน้อยกว่า ยิงน้อยกว่าทางปอร์โต้ไปลูกหนึ่งนะแต่ว่า วันนี้ดูครับ ยิงทั้งหมดเจ็ดครั้งเข้ากรอบแค่ครั้งเดียวเลยครับนะเข้ากรอบครั้งเดียวนะครับผม แล้วก็ยิงออกนอกกรอบไปสองครั้งติดบล็อกไปสี่นะครับนี่คือทั้งหมดส่วนปอร์โต้เขายิงเข้ากรอบสอง นอกกรอบสามแล้วก็ติดบล็อกไปสามนะครับผมแต่ว่าได้มาหนึ่งประตูแต่มันก็ไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับ คือวันนี้ถึงแพ้เนี่ย มันก็คือเชลซีทำตามเป้าหมายแล้วครับคือไม่ต้องเสียประตูมากแล้ว ทำหน้าที่ของตัวเองทุกๆคนนะครับผมวันนี้ ชื่นชมไปนะครับโดยเฉพาะคริสเตียนพูลิซิชจอร์จินโญ่ก็คือแบบ คือถ้ารองลงมาก็อย่างจอร์จินโญ่อะไรเงี้ยที่คล้ายๆแบบ เรียกฟาวล์จากนักเตะปอร์โต้ได้อะไรแบบนี้นะ นะครับเดี๋ยวดูสถิติหลังเกมต่อมานะครับนิดนึงนะ คือลูกยิงที่เชลซีเสียไปวันเนี้ยนะครับผมก็ เป็นการเสียประตู ล่าสุดในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้า เลยนะนะครับผมในนาที เก้าสิบสาม นะครับคือเขาเขานับเวลาแบบนี้นะครับ ทางเว็บไซต์ ออปตาโจ เขาลงไว้นะ เยอะมากเลยครับเนี่ยเสียประตูเนี่ยแบบคือถ้าไม่รวมช่วงต่อเวลานะครับคือเป็นประตูเนี่ยประตูที่เชลซีเสียในวันเนี้ยเป็นประตูล่าสุดเลยครับจากปี สองพันห้า เลยนะครับ ก็ประมาณเกือบสิบหกปีที่แล้วเลยนะครับผม โอเคแล้วก็ประมาณนี้นะครับผมสถิติทั้งหลาย มันเดี๋ยวเพราะว่าจบเกมแล้วมาอัดเลยนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ไล่ตามอะไรดูทั้งหมดครับคือทางแมตช์รอเขาบอกแล้วว่าวันเนี้ย คือเชลซีถึงแม้จะแพ้นะแต่ว่าคือเขาทำหน้าที่กันทั้งทุกคนได้ดีอยู่แล้วครับมันไปเสียประตูลูกสวยงามลูกที่แบบว่ามันเกินความคาดหมายจริงสำหรับลูก overhead kick ของ ทาง เมดี้ทาเรมี่นะครับผม Man of the Match ผมให้คริสเตียนพูลิซิชครับแล้วก็ทุกคนทำหน้าที่ดีนะครับไคฮาแวร์ตซ์เล่น false nine วันนี้คือเก็บบอลได้นะครับแล้วก็คือ คือถึงแม้จะครอบครองบอลได้ไม่เยอะนะครับคือวันนี้โควาซิชที่เสียไปอ่ะ มันทำให้ อ่าเชลซีอาจจะมีแฟนเชลซีบางคนอาจแบบอาจจะอารมณ์เสียไปนิดนึงที่แบบว่า วันนี้ครองบอลไม่ได้เลยอะไรเงี้ยครับมันมันมันทำให้แบบว่า อ่าดูบอลแล้วมันอึดอัดแต่ต้องเข้าใจครับเกมยุโรปแบบนี้มันก็ต้องดูอย่างอดทนจริงๆนะครับเราคือเราเราต้องทราบก่อนว่าเราคุมความได้เปรียบมาแล้วตั้งแต่เลกแรกครับในสองประตูนั้นนะครับผม มันก็ไม่ต่างอะไรกับสกอร์ของทางอีกคู่ครับบาเยิร์นกับเปเช่นะครับผมเปเช่เขาคุมความได้เปรียบมา ถึงแม้จะ ยิงประตูเสียประตู away goal ก็ตามแต่ว่า สกอร์เท่ากันแต่คือเขายิง away goal มาตั้งสามประตูนะครับบาเยิร์นมันต้องยิงอีกลูกหนึ่งแต่เขาทำไม่ได้มันก็เหมือนปอร์โต้วันเนี่ยครับคือเขาต้องยิง อย่างน้อยสามอ่ะ สองประตูเพื่อเสมอนะครับสามเพื่อเข้ารอบอะไรอย่างนี้ครับ จบไปครับรอบต่อไปเนี่ยรอบ รอบรองนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตามลุ้นกันต่อไปครับที่สนามแอนฟิลด์นะครับที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดนะครับคือเราจะเจอสองทีมนี้ครับทีมใดทีมหนึ่งที่จะเข้ารอบต่อไปนะ ถ้าเจอเรอัลมาดริดเนี่ยมันก็ค่อนข้างคือเชลซีน่าจะเล่นอีกแบบนึงเลยต้องต้อง ต้องรับมืออย่างดีมากเลยเพราะว่าเขาคือทีมอย่างเรอัลมาดริดหรือลิเวอร์พูลก็แล้วแต่นะครับ เขาเป็นทีมที่ เฉียบขาดกว่านี้ดีกว่าปอร์โต้ปอร์โต้ทำไม่เฉียบขาดเองอะไรวันนี้นะครับผม คือโอกาสอะไรต่างๆพอทำขึ้นพอถึงจังหวะสุดท้ายเขาผิดพลาดกันเองทำพลาดกันเองนะครับผม ก็มาเนี้ยเดี๋ยวให้ดูสถิตินิดนึงครับก็ทิ้งสถิติไว้ประมาณนี้ครับที่ให้ดูนะ เดี๋ยวก็ประมาณนี้นะครับผม ติดตามกันต่อนะเดี๋ยวมีเกมสุดสัปดาห์นี้ก็เกมสำคัญอีกเหมือนกันมันเป็นภาพจำจริงๆนะครับพอเวลานั่งดูเกมไปถ้าแฟนเชลซีคนไหนรู้สึกคล้ายๆผมก็คอมเมนต์นะครับ ก็คือแบบมันเหมือนภาพจำแน่ๆครับคือถ้าเกมกับแมนซิตี้จะประมาณนี้แน่ครับแบบเหมือนเราครองบอลน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ที่ว่าเชลซีจะรับมือยังไงนะครับคือก็คือแบบ อ่าประมาณว่าแบบ ใช้ฉกฉวยความผิดพลาดของคู่แข่งแล้วก็จะสามารถทำประตูได้หรือเปล่านะครับผมวันนี้ผู้ลิสิตก็มีโอกาสสองครั้งสองคาเลยครับ คือช่วงครึ่งแรกที่ ครึ่งหลังนะครับที่เบนชิเวลหลุดไปแล้วตบเข้ากลางแล้วเขายิงไม่ได้นะยิงแบบยิงแป๊กไปนะครับอีกลูกนึงก็คือ ลูกหลุดไปแต่ยิงติดเซฟนะครับผม ติดเซฟผู้รักษาประตูของทาง เอฟ ซี ปอร์โต้นะ ก็โอเคครับประมาณนี้ครับก็อย่างที่บอกครับโอกาสเจ็ดครั้งเข้ากรอบครั้งเดียวครับ นอกกรอบสามอ่ะนอกกรอบยิงไม่ตรงกรอบสองนะครับแล้วก็ติดบล็อกไปสี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงครับก่อนจากไปนะครับผมฝากกด subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับผมนะสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กช่องนี้ครับสำหรับวันนี้ช่วง AfterTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ